ครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ในส่วนของหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยนะครับ ก็อยากจะ
แทน นายอำเภอเมืองลำปาง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมาเป็นประธาน เปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์องค์กรสาธารณกุศลและภาคเอกชน มาให้บริการแก่ประชาชนทรัพย์สิน ที่ชำรุดสึกหรอ เพื่อให้สามารถใช้งานได้และ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับรวมตลอดถึงภาคเอกชนทุกท่านและก็ท่านผู้มี ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือ จาก ทุกภาคส่วนนะครับและก็ภาคเอกชน รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อำเภอต่างๆที่
นะครับเหมือนที่เรา ได้รับทราบนะครับจากนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในหลายๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องในการที่จะนำไปปฏิบัตินำไปพัฒนานะครับนำไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดเรื่อง ปัญหาหมอกควันเรื่องของการดำรงชีวิตอย่าง นะครับในการจัดกิจกรรมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกอบต บ้านเป้านะครับสมาชิกอบตทุกท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนในที่นะครับที่ได้ร่วมกันในการจัดเตรียมสถานที่ ในการที่จะ บริการมอเตอร์ไซค์ รับซ่อมบริการให้ รับลงทะเบียนผู้สูงอายุและรับชำระภาษีและสร้างอาคารสำนักงานปภจังหวัดปภเขตสิบ นะครับที่มาร่วม ยังไงแค่ไหนนะครับถ้าท่านมาบริการกันก็บริการเยอะทางส่วนราชการก็ใช้บริการ
ใหญ่ ใหญ่มาเพื่อบริการพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะ
ระดับพันปักจางระดับเหมือนจะขนาดไหนคะ
<laughs>
บัญชีรับจ่ายในครัวเรือนการแจกเอกสารประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์นะครับ เริ่มต้นนะครับเป็นที่สำคัญเพราะตำบลบ้านเป้าเป็นเทศกาลให้ความรู้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องวงเล็บราคาถูกรับ ผ้าห่มนะครับก็ขอให้ ผมก็จะประชาสัมพันธ์หน่วยงานราชการที่เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านในพื้นที่นะครับสำนักงานทรัพยากรบาดาลทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะครับ จัดบอร์ดกิจกรรมแจกเอกสาร